สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าthailand.com นะครับพามาชมพูลวิลล่าที่เขาใหญ่อีกหนึ่งที่นะครับผมแบบ 3 ห้องนอนนะครับแต่ที่นี่เสริมจากการนอนเต็นท์ได้ด้วยลานทั้งหมดที่สามารถวางได้อย่างตัวอย่างตรงนี้ครับตรงนี้เราอยู่ติดกับสนามกอล์ฟเซอร์เจนนะครับวิวทิวเขา ค่อนข้าง สวยเหมือนกันครับจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็มีตะข่ายให้นั่ง take view รับอากาศหนาวๆได้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 ครับมีที่นั่งทานกาแฟ รับวิวแบบนี้ครับ อันนี้เราจะกางเต็นท์ให้ดูก่อนว่าถ้าลูกค้าต้องการมาพักเพิ่มแล้วนอนเต็นท์อย่างเงี้ยเรามีให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ 1 กันก่อนเนาะ ห้องนอนห้องที่ 1 ก็คือวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเสริมค่อนข้างเยอะทางแม่บ้านก็จะเตรียมมาให้ค่อนข้างเต็มเลยครับนี่ครับก็จะเสริมได้เป็น sofa bed ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่จะแยกโซนเปียกแห้งกัน นี่ครับจะเป็นห้องน้ำ connect นะครับ connect กับห้องนี้นะครับประตูเมื่อสักครู่ก็ connect กันแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ นะครับจะมีเตียงแล้วก็มี sofa bed อีกชุดหนึ่งเป็นห้องโถงนอนได้ตั้งหลายท่านเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับมีพัดลมบริการนะครับผมและตอนนี้คืนช่วงนี้ครับตอนนี้เรามาถ่ายกันต้นเดือนพฤศจิกายนก็กลางคืนเมื่อคืนก็น่าจะประมาณ 22 องศา นะครับซึ่งสามารถนอนเต็นท์ได้อย่างสบายเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านล่างนะครับสระว่ายน้ำจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้เดี๋ยวแอดมินพาลงไปดูกันนะว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้างสวัสดีครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ด้านล่างครับจะมีสระว่ายน้ำนี่เราเทคมาจากข้างบนนะครับผมมาดูมีห่วงยางบริการที่นี่มีน้ำแข็งฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีชูชีพมีเตาบาร์บีคิวมีถังขยะให้แยกด้วยแล้วก็มีลำโพงให้ด้านล่างอีกชุดหนึ่งมีที่นั่งเล่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวครับผมครัวนะครับอุปกรณ์ค่อนข้างครบแต่ตรงนี้จะให้แก๊สปิกนิกกับเตาไฟฟ้าอุปกรณ์จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีโต๊ะพูลขนาดค่อนข้าง เล็กนิดนึงนะครับผม มีชิงช้ามีโต๊ะนั่งเล่นนะครับตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยเพราะว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ห้องน้ำอีกชุดหนึ่งนะครับห้องน้ำอีกโซนหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ครับจะเป็นห้องนอนห้องที่3ครับผม ห้องนอนห้องที่3จะอยู่ด้านนี้นะครับ จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีเตียง2ชั้นด้วยนะนี่ครับจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็มีห้องน้ำเช่นกันครับ นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand.com ได้เลยนะครับขอบคุณครับ